จับบ่ถือ
อิหยังเนาะ หารุ่นโตครับรุ่นโตใกล้แล้ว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 
เตรียมดันดีก่อนพอ
หางขาดดิ
นี่นี่
แน่อู
เยี่ยมเยี่ยม้เยี่ยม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 
ย ของจริงของจริงของจริง
เอาจริงอ่ะ
เอามาทานแล้วพี่น้องนี่
เออ
มาทาน นี่ครับทีนี้นะ
เยี่ยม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 
แต่พี่น้องมันนี่เฮ็ดจังได๋สับออกเลย มานแล้วครับมานแล้วมานแล้ว
มัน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 
พี่ใหญ่จัดให้
อ่ามันเลยมันเลย โอ้โหโอ้โห
ครับลงหม้อแล้วครับผม ตัวเดียวขมๆเลยพี่น้อง นี่ครับทับพี่แบบคลาสสิก ไว้สุกครับมันจะหอม สุกเจ็ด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  โอเคครับพี่น้องได้เรื่องละบานนี่มาทานแล้วให้พี่ใหญ่ซิมเบิ้ง โอ้สะอาดเลยครับ เอาเลย พี่ใหญ่เฮาดึง ว้าว
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมอำลำบ่
ก็มั่มลำ
มาทานพี่น้องนี่นี่ครับพี่น้อง
มาตรฐาน
ผู้ใดได้กินนี่ถือว่าสุดยอดแห้งนี่
ใส่อ่อนใส่อ่อน
ใส่นี่
ผมมั่มลำเลย
เครือข้าวห่อเป็นน่องครับแต่ว่าผมแสบครับพี่น้อง
ผมธรรมศาสตร์
อืมพี่ใหญ่เข้าใจอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
สุดยอดสุดยอด
มาจานเนี่ยครับ สวัสดีครับพี่น้องบอกกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผม มาทานแล้วพี่น้องมื้อนี้พี่พี่พี่ เออหยังนอกปอกปอก
โอ้
มากับบ่ายไส้ครับมื้อนี้เฮ็ดหยังครับผม
ย พอแล้วพอแล้ว
ปล่อยหยังนอกบาน
เออหนูแล้วพอคอยหนูแล้ว
นี่ครับของเสียอีสานบ้านเฮานะครับหนูขมพี่น้องมื้อนี้มากับพี่ใหญ่นะครับเป็นไงพอ
เออ
มาทานบ่
อาทาน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ครับ มากับพี่ใหญ่ผมมื้อนี้
ให้เรา
หาเรากินข้าวปลาพี่น้องนะครับคุดหนูนะครับนี่ นี่ครับเป็นปลายุค่านะครับ ไม้นี่ก็ขอบคุณอาจารย์โอมนะครับที่เพิ่นมาเห็นแล้วก็บอก ส่งซิกมานะครับผมหนูขี้ขมนี่จะอาศัยอยู่ตามชายป่านะครับพี่น้องเป็นปลาหญ้าค่าปลาเพกนะครับ หากินกับน้ำปลามันนะครับผม หนูชนิดนี้มันจะกิน พวกนอเพกนอหญ้าแล้วก็หัวมันนะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์สำคัญของเพิ่นก็คือมีความขมนะครับพี่น้อง ใส่อ่อนจะขมนะครับขี้เพิ่นจะขมนั่นแหละครับเอาทิมแต่ขี้แก่นะครับผม นี่จะเป็นขวยของเพิ่นนะครับนี่ ขวยเพิ่นจะมีลักษณะแบบ คือจังขวยขวยขวยหนูนี่แหละครับ <laughs> ลักษณะมันก็ได้นะพอเนาะ
เออ
เป็นโจโก้ขึ้นดินเพิ่นก็จะขวดขึ้นแบบนี้นะครับนี่เป็นดินทรายครับตัวนี้ ในการขุดนะครับพี่น้องเขาจะหาแปลวก่อนนะครับผม เพิ่นจะบ่ออกทั้งขวยนะครับนี่ เพราะว่าขวยนี่เพิ่นจะปิดไว้นะครับผม ปิดไว้บนเพิ่นจะบ่เที่ยวทั้งขวยเพิ่นจะเที่ยวทั้งแปลวนะครับทั้งหูออกนะครับ เพราะว่าในโตเพิ่นก็จะมี มีห้องน้ำมีห้างแล้วก็มีมีห้องโถงอาหารเพิ่นนะครับ เพิ่นนี่จะเป็นหนูที่สะอาดนะครับผม แล้วก็มีรสชาติที่แซ่บนัวนะครับ หนูขมหนูขมพี่น้องเอ้า ประเดิมควยแหลกนะครับจะเป็นยังไงครับผมมื้อนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศน้ำกันนะครับ นี่พี่น้องเอาเสียมนำไป นี่ครับพอแล้วครับวันมันกะ ปกติมันต้องเป็นดินสองสีครับพี่น้องแต่ว่าขุดลงไปมันเป็นทรายขาวเบิดนะครับมันก็ต้องใส่มือจกน้ำแน่ ตัวนี้ใส่ประสบการณ์ของเพิ่นผู้ขุดนะครับอ้ายใหญ่ ไปได้พี่
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปแล้ว
เปิดแล้วบ่
ยัง อืม
นี่มันคือเลี้ยวมาก ไอพี่น้องมันนี่เฮ็ดจังไดสับออกเลย ออกแล้วพี่น้องออก
เออไม่มาก่อนนี่ไป
<laughs> อย่าเฝ้าคอมัน <laughs> โอ้ย มันได้ขุดยังไงเฮ็ดจังไดอยู่พี่น้องออกล่ะออกง่ายเนาะพอเนาะ
เอ้ยออกง่ายเยี่ยม
มานแล้วครับมานแล้วมานแล้ว
มัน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 
พี่ใหญ่จัดให้
อ่ามันเลยมันเลย
นี่ครับแอบเดียว กำลังที่บางนะครับออกก่อน
ถอดเลย ถอดเลยอาจารย์ บ่ ถอดเลยบ่
ตัวเดียวแล้วเนาะ
เดี๋ยว
หนูอันนี้มันจะบ่ค่อยอยู่เป็นคู่นะครับพี่น้องจากหวยหนึ่งจะมีแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าถามว่าเคยเคยได้
นะ
สองสามก็เคยมีครับผม
รับดี
เคยมีแบบว่ามันแง่แล้วบ่ออกหรือว่ามันขุดแล้วบ่ออกนะครับพี่น้องเฮากะขุดนํไปกับพ่อเป็น ผัวเมียแล้วก็ลูกนะครับ แต่ส่วนมากจะมีตัวเดียวครับผมเมื่อกี้นี่ก็เล่นออกก่อนครับทายกับบ่ทันซ้ำนะครับ กำลังปิดกล่องไป
เดี๋ยวที่ละที่เขียวที่ละ ยก
มาทานแล้ว อ้าว
การ
มานมานครับมื้อนี้หนึ่งเตรียม ลูกว่า โอ้ขี่ขอดก้นพี่น้องนี่คันคันตำราโบราณนี่มาทานเด้นี่คันขี่ขอดก้นนี่ครับนี่
การขึ้นจะรอ
นี่นี่นี่ขี่ขอดก้นตัวรอนี่ครับนี่คันสูตรโบราณไปได้พอมาน
มัน มัน
มาทานเด้นี่
อ่าอ่ามันมันมัน ไปไป
<laughs> คันสูตร
วัดไว้ดีเออ
คันสูตรโบราณนี่มานนี่ครับขี่ขอดก้นนี่
นัดคนจะรอแล้ว
อ่า เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับเพื่อมีขวยอีก เอาละครับพี่น้องขวยที่สองครับผม นี่ครับรอเล่นกินยางมาพอนะครับผมนี่ นี่จะเป็นขวยเพิ่นนะครับนี่ ทั้งนั้นจะเป็นเปียวนะครับพอแล้วไอ้ใส่เปียวนะครับ ลองเบิ่งโอ้ยหมดแดงนี่ฟันตรงนี้ เอาครับพี่น้องหูนี่เมื่อยแล้วครับนี่ หาหูว่าเห็นพี่ใหญ่ใจหลอนมาสั่น <laughs> ได้ขุดเปียวลงบาทเนี่ยเอา นี่ครับห้างเพิ่นนะครับนี่
โอ้ เอาเอาอยู่เลย
เออถือว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้เมียงค่ำมัน
เนี่ยลงไปใช่ไหม
นี่ครับเมียง ตัวนี้จะเป็นเมียงที่เพิ่นเอาเขามาไปกินนะครับจะเป็นมันนี่พี่น้อง เป็นมันปลานะครับเป็นมันนกมันหนามนะครับภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่แหละครับหลักๆในหูเพิ่นจะมีหูเมียงหูของน้ำแล้วก็หูหั่งนะครับ
ข้างเบื้องเนี่ย
หั่งนะครับหั่งเอาครับพี่น้องเอาเอา เป็นไงพอ
มันถอดโต
พี่ใหญ่ผ้าเฮ็ดแนวใดบุญนี่
วันก็ได้แห้ง
พอโตบ่ได้บานนี่ หารุ่นน้ำกันพี่น้องมันคือโตยังครับผม ไปชมบรรยากาศครับ เออเอาครับพะเนี่ยคุดเหือแตกแล้ว
เสียดคะแนน ไม่ลอยดีใจได้พอ
จีดจีด
เสียแนวไรกัน
เอ๊ะไม่ต้องห่วง
ฮะ
มาทานแล้วพี่น้อง
อ๋อบ่เฮ็ดกู
เอาดีๆเลยปล่อยเลย
เฮ้ยไอ้ปัญหา
เนี่ย คือปล่อยล่ะ เนี่ยพี่น้องโอ้โห อะไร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 
เอ๊ะทำไมไม่ออกมาว่า
อะไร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  ยังเนาะ
จับบ่ถือ
ถารุ่นโตครับรุ่นโตใกล้แล้ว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  อะไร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  อะไร
อย่างนี้ไปเลยเจอหางไหม้บ่
อะไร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 
แท็กเตอร์ไปอีกแล้วบ่จ้ะ เสียมดันนี่ก่อนพอ
หางขาดดิ
นี่นี่
แน่อู
เยี่ยมเยี่ยม้เยี่ยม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 
ของจริงของจริงของจริง
เอาจริงอ่ะ
เอามาทานแล้วพี่น้องนี่
นี่
เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เป็นไงครับผม
แม่งเอ้ย
มาทานบ่
เออ
มาตาย
นี่ครับสีนี้นะ
เยี่ยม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 
โอ้ยตายเลย
ไปฟื้นฟื้นนี่หนูฟื้น
สีนี้นะ วางได้ก่อนเพื่อนนี่โน้เพื่อน
ฟื้นฟื้นนี่หนูฟื้นเออเยี่ยม
ครับพี่น้อง บ่ายสองแล้วครับ เป็นไงพอสองแต้มเพื่อเอา
เดี๋ยวคือแก้ว
ตอนนี้เฮาสิถอนขนนะครับผม นี่ครับน้องกี่คม ผมเอาลำมาพอ
ลำลำ โอ้ยหนู หนูขี่ขมขี่ขม
เราจะเห็ดกินกลางป่าเลยครับหิมหวยนะครับพี่น้อง สิ่งสำคัญกินแล้วก็ต้องเก็บนะครับแล้วก็ ดับฟืนดับไฟให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าก่อไฟกลางป่านะครับช่วงนี้เป็นกับเป็นฤดูกาลแล้งนะครับผมอย่าประมาทนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาน้ำดับนะครับเพราะว่า อยู่หันจะเป็นลำห้วยนะครับมีน้ำนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้พี่ใหญ่กำลังถอนขน เดี๋ยวจังน้อยเขาก็จะครัวกินข้าวเที่ยงกันนะครับ ตัวนี้เป็นหนูขี้ขมนะครับ
ก็คือว่าอยากออกเพราะว่า
นิดหน่อย น้ำบ่ถึงมันที
เอาน้ำมาใส่
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องตั้งแคมป์แล้วครับผม อุปกรณ์ขัวก็บ่ได้หยังมาดอกได้แต่หัวหอมโอ้ย บ่ผ่านเนาะพ่อ
แซ่บคือเก่า
พากี่ตู้ก็ว่าให้เก็บเอาก็บ่ได้ ครับขี่คมเอาแต่ขี่แกมันถิ่มล่างให้ก่อนนี่พ่อ ขอดก้นคือบ่ออก
โอ้
แล้วระบวงเขาอีกอันหนึ่ง
เอาทีมแล้วนะใส่มันนะเอายังไง
เอาได้ไม่ได้แค่ที่ได้
แบบขี่ขอดก้นคือเก่า ตัวที่สองตัวนี่โมเมน
อืม
น่ะขี่ขอดก้นดีอยู่ ก็พอเอาทีมครับทีมเลย นี่ครับพี่น้องเช็คขี่ก่อน เบิ่งใส่มัน ยายขมอำลำ
เอาเลยบ่
ขาดแล้วเนี่ย
เบิ่งขี่ก่อนขี่ก่อนขี่ก่อนนะ
ก่อนมาแล้ว
ขากตัว เออ รีดทีมเลย ตั้งออกเอาครับลงหม้อแล้วครับผม แค่เดียวขมๆเลยพี่น้อง นี่ครับทับพี่แบบคลาสสิก โอ้ หวายซุปครับมันจะหอม สุดเจ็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 ด โอเคครับพี่น้องได้เรื่องระบาดนี่มาตรฐานแล้วให้พี่ใหญ่ซิมเบิ้ง โอ้สะอาดด้วยครับ
เปิดแห้งเลยเด้
เอาเลย พี่ใหญ่เฮาดึง ว้าวอุ้ยตัว
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมอำลำบ่
ขมอำลำ
มาตรฐานพี่น้องนี่
มาตรฐาน เออแซ่บหลาย
ของแท้ ขัวหนูเนาะขัวหนูขมกับบ่ายสามแล้วพี่น้องเขาเที่ยง เอาครับพี่น้องใส่ถ้วยใส่จานมาโอ้ยจานกันไล่ลงใหม่พร้อม เท่แล้วนะพี่
มาหอนมาแล้วหูหมอหูหมอควมแล้วก็จะสดแสบๆด้วยเว้ย เห็นเลือดเจ้าหมอได้เว้ย
นี่ครับ หนูขมขมแห้งพี่น้อง
จวด
ขมเลยจังหวัดอุบลเลย ย่านหอดแถวผมอยู่
ศรีสะเกษกันเองวะ
โอ้ย่านหอดผมอยู่มันขมแห้งนี่ ครับ
ไปแซ่บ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 
ครับ ตามธรรมเนียมคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องก็กินข้าวต้องจำให้เจ้าที่เจ้าทางภูมิเทวดาอารักษ์ นี่ครับ
โอ้ยกันแซ่บแซ่บ
น้ำบาดเลย
ขอบเราเพิ่น เก๋ามากคอยครับพี่จ้ะ
เอาไป
อย่าเพิ่งสุดแรงมันฮ้อน
ครับ
ไปเลย
ครับเขาไม่ว่าไม่พี่ใหญ่มา
หอม
โอ้สดแบบโตนดีขนาดเลย
อืมโดดโดดเลย กินไป
ครับ
นี่ครับ
เนี่ยจุ่มเนี่ยจูบดึง
จุบ
นี่ครับน้ำซุป
ไป
มันกษัตริย์
อืม
เฮ้ย มาขมแต่ว่า ขมดีได้พี่น้อง
อืมเจ็บ
นี่ ต่อไปเป็นไงครับ
แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาทานบ่
ทานเลย
มาตรฐาน
ฮะนี่ครับกินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม บรรยากาศแบบนี้มีแต่คนอีสานบ้านเฮาเท่านั้นครับผม ที่เฮ็ดได้
กินแบบบ้านๆเฮา
ทุกกายสบายใจเนี่ยครับเพิ่นว่า มีหยังหากินไปนะครับบ่ต้องเลือดดู นี่คือจำหน่อยเนี่ย หัวนูพี่น้องโอ้ยคมอำลำคมดีได้
เออ
อืม
ไป
อืม
นายแห่งก็บ่มา โอ้ย
อืม
เสียงแม่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ็ดดีเว้ย
อืมเยี่ยม
เฮ็ดดีเฮ็ดดี มาทานแห่ง
อืม
นี่ครับ กินบ่เบิดพี่น้องสามคนนะครับ หลายตัวเดียวนี่เหลือกินนะเนาะพี่เนาะ
อืม
ได้
เยอะ
เหลือเฮาเหลือแต้มหนึ่งอยู่ พี่น้อง
แถมสามเป็นที่รักนี้จาก
อืม อืม มาดีเว้ย แซ่บคือเก่าเนาะ เนี่ยพี่น้อง มาครับผมกินข้าวนำกันเด้อครับ สดแบบอันนั้นนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้เลย
สดแบบตอนจะทิ่มไหม โกรธไหม นี่ครับของเด็ด
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
นุ่มลำ
นาน
ผมอมลำเลย
บ่อยากว่างส่วนเลยเนาะ
อืมยังไม่ว่างสด
มันคมดีเลยเนาะ
ผมดีหลาย
เอาอย่างนี้เนาะ
อืม
นี่ครับ จำจนย่อยปุกๆอืม
ย่อยจกจก
รสน้ำพี่น้องรสน้ำอืม อืมขนหมูนาวแตกเลยผม
น้ำส้มต้มข้ามหวาน
เมา
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
พี่ใหญ่เสียแม่งเว้ย
อืม
ปีเดียวได้กินแบบเนาะ
ดีละเทียแล้ว
ปีเดียวพี่น้องบ่ได้มีตลอดเด้ครับเพราะว่าหนูนี่จะกินได้เพราะหนาแรงนะครับผม หนาฝนจะมันไปอยู่ไสเนาะ
อืม
หาโตยากแห้งครับแต่ว่าหนาแรงนี่ พอมีโตนะครับแต่บ่แม่นว่าหลายนะครับ เฮาก็หาพอได้กินนะครับพี่น้องบ่แม่นว่า หาขายเนาะ
อืม
หาพอได้กินแต่ละปีแล้วก็พอนะครับผม แต่เฮาหาขายเดี๋ยวมันก็รับอีกครับ นี่กินข้าวแล้วก็ซื้อกล้วยครับเหรอครับ สองตัว เอามาให้เราพี่น้อง
เข้ามา เข้ามาเลยเว้ยเข้ามาแล้ว
เอาทรงใส่เนี่ยกดกดเจ้าบาทเนี่ย
อืม
มามาทาน นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดได้กินนี่ถือว่าจูดยอดแห้งนี่
ใส่อ่อนใส่อ่อน
ใส่นี่
ผมบำลำอ่ะ
เครือข้าวห่อเป็นหน่องครับแต่ว่าผมแสบครับพี่น้อง
ผมธรรมศาสตร์
อืมพี่ใหญ่เข้าใจอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
สุดยอดสุดยอด
มาตานเนี่ยครับแสบครับ
อืม
เนี่ยมากินข้าวปลาเฮาปีเสือเนาะแสบ
อืม เบิดแล้วอ่ะ
แป้นเอิดเตือนครับพี่น้องแซ่บบ่พี่ใหญ่มากมื้อนี้
แฟนเดือดแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไงครับท่านนี่แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อ่า
นั่น
แซ่บแห้ง
นี่ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮามื้อนี้ล่อเล่นกินผ้ามาหาขุดหนูขมนะครับแล้วก็ขัวกินกลางป่าเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาตั้งแต่
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สมัยเป็นเด็กน้อยก็จังซี่นะครับพ่อแม่เนาะ เออเด้อเนาะเพิ่นพาไปหากินข้าวป่าข้าวดงนะครับสมัยตะกี้พักผ่อน
หา เออ เดี๋ยวว่า หาขุดหนู
ย่อนกายานะครับพี่น้องนี่ขุดหนูกินข้าวป่าขัวหนู
หนูขี่ขม
เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ถ่ายทอดบรรยากาศในการหาขุดหนูกินข้าวป่านะครับพี่น้องนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับมื้อนี้ถ่ายทอดบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับในการหาอยู่หากินแบบโบราณนะครับพี่น้องหาได้ก็กินกลางป่ากลางดอนเลยนะครับเอาพอกันคลิปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาตรฐาน